ยายด่านไหน
ร้อยพันพันเจ็ดร้อยห้า
อืม อืม
สิบสอง
หนูสามสี่สามอะไรเนี่ยสามสี่สามอ่ะตาสายตายาวมองไม่เห็นแล้วนะ อืม ด่านนี้ก็สามวันละ อ๋อ
แล้วนี่มันไม่ตกสักทีนี่มันจะตกลงมายังไงนี่
อืม
ตัวนี้
ยายต้องมันจะหมุนไงมันจะหมุนเป็นวงแล้วมันจะ อ่ะแล้วมันจะหล่นไปตรงไหนวะเนี่ย แม่ต้องแม่ต้องทำลายตรงนี้แล้วมันจะตกลงมาอย่าเพิ่งแม่อย่าเพิ่งเก็บอันนี้ไว้ เดี๋ยวให้มันมาอยู่ตรงนี้ก่อนให้มันหมุนมาอยู่ตรงนี้ก่อนไอ้กลมๆเนี่ยเอาละมาแล้วใช่ไหมทีนี้แม่ลองยิงผ่านตรงนี้ฟาบอ้าวนี่ไงมาแล้วเก่งไหม ยายต้อง ทำระเบิดตรงเนี้ยยายยายต้องให้อันนี้ระเบิดเดี๋ยว
นี่นี่อ่ะตรงนี้เอง
ให้ตรงนี้ระเบิดแม่ไอ้เนี่ยระเบิดแล้วมันจะตกเห็นไหมสีเขียวช่องตกยากอยู่นะด่านนี้ ทุบเลย
ขนมสาคูบริกินสาคูหลายวันแล้วนะ
อยากกินเหรอ
นี่เห็นเขาทำขายนี่
เขาทำไมสีแดงๆดีจังอะคุณยาย
อืมดู
ของเราทำไมมันไม่แดงอย่างนี้
ไอไอของแม่ซื้อมานี่รุ่นนี้
ไม่แดง
ไม่ของเธอมันไม่แดง
ของแม่เขาไม่แดง
ยังไม่ได้เปิดทำ
อ๋อยังไม่ได้เปิดลองลองลอง ถ้าของแม่แดงแปลว่าของหนูอาจจะปลอมได้
ดูของเธอเป็นเม็ดไม่ดีเห็นดูดูสิดูดูสิ
อืมเขาใส่ข้าวโพด
ข้าวโพดเลยนี่
ข้าวโพด ลองสั่งเขามากินเด็มาดิ ชอบสั่งไม่ใช่
อืม ผู้นี้บ่ดี
วันดีคืนดีของกินก็มา
ผู้อีทุนไปมาเลี้ยงลูกให้
อืม
อะไรอีกล่ะ ฮะ
อะไร